ขอบคุณรีวิวประทับใจและออเดอร์จากพี่นุ้ยนะคะศศิธรหรือตระกูล พี่นุ้ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ใช้ KETHY มาหลายปีแล้ว เกดว่าน่าจะ 5-6 ปีแล้วค่ะ และรีวิวแต่ละรีวิวพี่นุ้ยส่งมาให้ด้วยใจ ใช้แล้วประทับใจอย่างรีวิวนี้นะคะ พี่นุ้ยบอกว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าคาดว่าน่าจะโดนเล็บตัวเอง ไปเกี่ยวเนี่ยตรงคาง แล้วกลายเป็นแผล ทีนี้เนี่ยพอแผลแห้งมันก็ตกสะเก็ดมีรอยดำ จะทำยังไงให้รอยดำจาง มีปัญหาแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เจอนะคะ รอยสิวรอยดำต่างๆ เวลาไปเจอแดดกระตุ้นขึ้นมา รอยดำนั้นมันจะกลายเป็นจุดด่างดำได้ วิธีของพี่หนุ่ยคือใช้กันแดดค่ะ ทาทุกวันทาหนาๆบริเวณที่มีรอยดำ แล้วผลปรากฏว่านี่เลยไม่เกิน 5 วัน รอยดำตรงนี้ก็จางลงได้ ขอบคุณพี่นุ้ยมากๆนะคะ และขอบคุณสำหรับออเดอร์ซื้อซ้ำบีบีกันแดด KETHY ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหา อยากทากันแดดที่หน้าเนียนกระจ่างใสไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันและเข้าได้ทุกสีผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วย แนะนำเลยบีบีกันแดด KETHY ตัวนี้นะคะ ออร่าเนียนใสจริงๆ ขนาดใหญ่ 100 กรัม ใช้คุ้มมากๆ ใช้ทั้งหน้าและตัวได้เป็นเดือนค่ะ สนใจทักซื้อได้เลยนะคะ